วันนี้มีคลิปไวรัลมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อยู่ดีๆมีชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าฉันเจอการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนแล้วก็รีบบอกเพื่อนของคุณเลยนะ มาดูคลิปวิดีโอนี้สิ ฉันไม่คิดเลย จะมาบอกว่าให้ระวังละกัน เป็นเรื่องที่สั้นมากๆ แต่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ ตอนนั้นน่ะ ฉันน่ะได้ไปซื้อกาแฟใช่ไหม พอฉันได้คาปูชิโน่เรียบร้อย ฉันก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ และหลังจากนั้นบูม ดูสิเกิดอะไรขึ้น มีเจ้าหน้าที่มาบอกให้ฉันหยุด และหลังจากนั้นเขาก็เรียกเก็บค่าธรรมเนียมกับฉัน หนึ่งพัน บาท ฉันรู้สึกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากๆเลยนะ แล้วก็ฉันจะบอกเคล็ดลับอะไรให้ ถ้าเกิดเจอเจ้าหน้าที่พวกนี้นะ ก็แค่บอกเขาไปว่าเงินสดอะมีไม่เยอะหรอก ถ้าเกิดเขาเรียก หนึ่งพัน บาท ก็บอกไปเลยว่ามีแค่ สามร้อย หรือไม่ก็ ห้าร้อย บาทก็พอแล้วก็บอกเขาไปด้วยนะ ว่าไม่อยากได้ใบเสร็จ คือให้เงินเขาไปเลยอะ แล้วก็ในที่สุดรู้ไหมฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆเลย เพราะว่าคนพวกเนี้ยชอบเรียกเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ย เพราะว่าอยากได้เงินไง อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอเนี้ยไปให้เพื่อนๆของคุณนะ ถ้าเกิดว่าพวกเขามาขี่มอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยแล้วก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ เป็นยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยโดนเรียกอาจจะมีปัญหา แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ ก็แค่ยื่นเงินเข้าไปให้เพียงเท่านั้นนะ เรื่องนั้นก็เรียบร้อยแล้วแหละ โดยเหตุการณ์นี้นะคะ น่าจะเกิดขึ้นที่พัทยา เพราะว่าเขามีการปัก location เอาไว้ที่อำเภอบางละมุงมีหลายคนเลยนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น แมนนี่บอกว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องการหลอกลวง เป็นเพราะว่าเธอทำผิดกฎหมาย ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกไง หรือไม่อาจจะไม่มีใบอนุญาตก็ได้ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะ คิดว่าจ่ายเงินแล้วจะสบายใจหรือไง หลังที่ทำผิดกฎหมายน่ะ แวนนี่มาคอมเมนต์นะคะบอกว่า โอ๊ยคลิปวิดีโอเนี้ยถูกบันทึกด้วยกล้อง GoPro ที่เชื่อมต่อกับหมวกกันน็อกที่เขาสวมใส่ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแมนนี่เลยมาตอบนะบอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนั่นหมายความว่าผู้ชายคนนี้น่าจะไม่มีใบขับขี่ระหว่างประเทศแน่ๆเลย ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ต้องโดนปรับเป็นเรื่องธรรมดาสโตนมาคอมเมนต์นะบอกว่าถ้าเกิดจะมาทำคลิปแบบนี้ฉันแนะนำให้เธอออกจากประเทศไทยไปซะแล้วอย่ามาเที่ยวที่ประเทศใดอีกเมลี่ค่ะบอกว่านี่ไม่ใช่การหลอกลวงแต่ว่าเป็นกฎหมายที่ทุกๆคนจะต้องปฏิบัติตามเป็นกฎหมายเดียวกันกับทุกๆคนที่อยู่ในเมืองไทยลีออนค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีหมวกกันน็อกและใบอนุญาตขับขี่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินเลยถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำตัวผิดกฎหมายแล้วคุณจะจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่เขาทำไมซึ่งนั่นน่ะน่าคิดไหมล่ะหมายความว่าคุณจะต้องทำอะไรผิดสักอย่างอาทิฟค่ะบอกว่าโอ้โหคลิปวิดีโอนี้แสดงให้เห็นเลยว่าเธอเนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็มาอยู่ในเมืองไทยแม็กซ์เวลล์ค่ะบอกว่ามาอยู่ที่ประเทศไทยฉันขอแนะนำว่าเวลาเธอขี่มอเตอร์ไซค์จะต้องสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาและจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของประเทศไทยด้วยนะ ไมค์สแตนลีย์ค่ะบอกว่าโอ้ยในคลิปเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่แน่เขาอาจจะไม่มีใบอนุญาตขับขี่ด้วยรวมถึงไม่มีประกันถ้าเกิดอยู่ในสหราชอาณาจักรนะเธอจะถูกปรับแล้วก็ถูกแบนด้วยซ้ำรวมถึงรถจักรยานยนต์คันนั้นก็จะถูกยึดเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องราวที่จะเป็นการหลอกลวงแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมายมากกว่าจูเลียนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ฉันขอแนะนำนะว่าเธออย่ามาเมืองไทยเลยชาลีมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหในคลิปเนี้ย ชาวต่างชาติเนี่ยไม่ปฏิบัติตามหลายอย่างเลยนะหมวกกันน็อกก็ไม่มีแถมยังจอดในที่สีขาวแดงอีกตรงนั้นน่ะห้ามจอดทำไมอ่ะถึงไม่โทษตัวเองซะบ้างเลยโทษแต่คนอื่นแถมยังมาบอกว่าหลอกลวงอีกต่างหากอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะซูริเรียนบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีมารยาทและไม่รู้จักวิธีการเคารพกฎจราจรฉันอยากจะรู้จริงๆว่าถ้าเกิดอยู่ในประเทศของคุณเองจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณไม่สวมหมวกกันน็อกหรือแม้แต่ไม่มีใบขับขี่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดทำตัวแบบนี้กลับไปที่ประเทศของคุณเถอะเคนนี่บอกว่าโอ้ยฉันเห็นแบบนี้แล้วประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มและเงินเนี่ยก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลยสินะไดโนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าให้สวมหมวกกันน็อกและจะต้องมีใบขับขี่ระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าทำตัวให้มีปัญหาเลยโจโจ้ค่ะบอกว่าเป็นคลิปวิดีโอที่แสดงถึงความอัปยศของตัวเองกฎหมายก็มีอยู่ว่าจะต้องสวมหมวกกันน็อกและเขาบังคับใช้กับทุกๆคนในประเทศไทยไม่ใช่กับแค่ชาวต่างชาติเท่านั้นเพราะฉะนั้นควรจะมีความเคารพต่อประเทศไทยด้วยนี่คือคลิปวิดีโอที่เหมือนกับเป็นคอนเทนต์ขยะจริงๆพอลค่ะบอกว่าตอนนั้นฉันมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ฉันสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาและมีใบอนุญาตขับขี่มอเตอร์ไซค์ระหว่างประเทศหลังจากมีเจ้าหน้าที่มาเรียกตรวจฉันก็โชว์ให้พวกเขาดูหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าโอเคแล้วก็ขับรถต่อไปได้เลยไม่เห็นจะต้องมาจ่ายเงินแบบนี้เลยแองจี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าให้ระวังเนื้อหาที่โพสต์แบบนี้ฉันรู้สึกว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่แย่มากๆและสิ่งที่สำคัญนะจะต้องจำไว้ว่าเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวไทยเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันทุกๆคนอาจจะไม่เหมือนกันก็เหมือนกับทุกๆที่นั่นแหละมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีแต่ว่าฉันคิดว่าการที่เธอสื่อคลิปวิดีโอออกมาแบบนี้อาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดได้นะลีออนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าก็ในเมื่อเธอไม่สวมหมวกกันน็อกหรือไม่เธออาจจะไม่มีใบขับขี่ต่างประเทศด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องโดนปรับอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องการหลอกลวงแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมายเคนซัสค่ะบอกว่าฉันสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาและฉันก็มีใบอนุญาตขับรถระหว่างประเทศฉันไม่เคยมีปัญหาพวกนี้เลยนะแต่ว่าบางทีเนี่ยต่างชาติบางคนก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นเพียงเพราะว่าตัวเองมีเงิน ส่วนคอนเนอร์ค่ะบอกว่าไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าทุกๆคนที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยเขาก็จะเรียกให้หยุดเป็นกฎของประเทศไทย เหมือนกับการที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนี่แหละ เจ้าหน้าที่ก็จะโบกรถและคุณก็จะต้องหยุด เพราะว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามกฎการขับขี่ที่ถูกต้องแดนฮอซี่ค่ะบอกว่าถ้าเกิดปฏิบัติถูกต้องทุกๆอย่าง คุณจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แต่นี่แสดงว่าเธอทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมจอห์นแม็กแดนค่ะบอกว่าปัญหาใหญ่ที่สุดแล้วก็เจอมากที่สุดก็คือการที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนี่แหละ คุณรู้ไหมว่ามีหลายคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกจริงๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าหมวกกันน็อกจะช่วยชีวิตคุณได้เลยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน อับดุลลาค่ะบอกว่าเหมาะแล้วล่ะที่เธอจะต้องไปโดนเสียค่าปรับ เพราะว่าหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ แถมยังมาถ่ายคลิปแบบนี้อีก น่าเกลียดจริงๆ บีบิกค่ะ บอกว่าเธอคิดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ฉันรู้สึกว่าการที่ไม่มีใบขับขี่ระหว่างประเทศ ในการมาขี่จักรยานยนต์ในเมืองไทยก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว และก็บางทีเนี่ยในช่วงกลางคืนบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็จะโบกให้หยุด แล้วก็ตรวจร่างกายซะก่อนนะ ว่าคุณเนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในยามค่ำคืนหรือเปล่า คอนสแตนค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าการที่เธอมาทำคอนเทนต์แบบนี้ระวังนะ ตัวของเธอจะต้องมีปัญหาแน่ๆ เป็นคอนเทนต์ขยะที่แย่มากๆเพปเปอร์ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทำถูกกฎหมายทุกอย่าง ทั้งสวมหมวกกันน็อกและมีใบขับขี่ระหว่างประเทศ คุณไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินอะไรทั้งนั้น แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำผิดกฎนั่นแหละ รับรองว่าคุณจะมีปัญหาอย่างแน่นอน แวดี้ค่ะบอกว่าทำไมชาวต่างชาติหลายๆคนถึงชอบมาเมืองไทยแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎ ทั้งไม่สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ระหว่างประเทศ พูดออกมาดังๆเลยดีกว่า ว่าเธอเนี่ยปฏิบัติตามกฎหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วก็ออกไปจากประเทศนี้ได้เลย เพราะว่าฉันเองก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ฉันมาอยู่เมืองไทยเป็นเวลาหนึ่งปี และฉันก็ปฏิบัติตามกฎของประเทศไทยทุกอย่าง รวมถึงให้เกียรติคนไทยด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะเห็นคลิปวิดีโอแบบนี้มีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ